นี่นะครับทุกคน ทุกคน ผักเยอะมากนะครับ ผักครับ ทุกคนก็ดูครับ แต่ละต้นนี่ใหญ่มากนะทุกคน มาดูใกล้ๆ ครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะถอดเลยนะครับ หัวหนามากนะครับทุกคน นี่นะทุกคน ดูครับ ผักบนดอยนะครับทุกคน เยอะมากนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้มาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ เราจะไปเก็บผักที่ไร่ที่สวนนะครับทุกคน แบบสวนที่เราเพาะที่แม่ปลูกไว้นะครับทุกคน แบบปลูกผัก แล้วก็มีผักหลายๆ อย่างนะครับทุกคน ก็ซึ่งวันนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะครับ แต่ผมก็ ปีนี้ผมไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ ที่สวนนะครับทุกคน ที่ปลูกผัก ปลูกอะไรต่างๆ พริกอะไรต่างๆ นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับก็สูงมากนะครับ เราต้องขึ้นไปนะครับทุกคน ขึ้นไปแล้วก็ต้องลงอีกฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเจอไร่นะครับ จะเจอสวนนะครับทุกคน ก็เราก็ขึ้นนะครับทุกคน ก็เราไปเลยนะครับทุกคน นะทุกคนก็ทางขึ้นไปนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางขึ้นไปนะครับทุกคน โอ้โห ก็ขึ้นไปก่อนจะขึ้นบนเขานะทุกคน คือบนเขาก็น่าจะประมาณ 2 กิโลนะครับทุกคน คือวันนี้นะครับทุกคน ก็เราช่วงฤดูฝนนะครับทุกคน เราจะเข้าป่านะครับ เข้าป่าไปหาผักที่สวนนะครับทุกคน ก็เราอยู่บนดอยนะครับทุกคน ก็ปลูกผักปลูกอะไรต่างๆ นะครับทุกคน ก็เราชอบธรรมชาตินะครับทุกคน ผมนะครับทุกคน ชอบธรรมชาตินะครับทุกคน แบบไม่ชอบอยู่ในเมืองนะครับทุกคน ในเมืองนี่แบบไม่อยากไปนะครับ เราวิ่งไปธรรมชาติก็บนดอยนะครับทุกคน สงบนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะครับทุกคน เหนื่อยมากนะครับทุกคน เหนื่อยมากนะครับทุกคน แบบจริงๆ ใกล้จะถึงภูเขาแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปต่อเลยนะครับทุกคน ไป นี่นะครับทุกคน ก็เราขึ้นถึงแล้วครับ ภูเขา ดูบรรยากาศนะครับทุกคน ดูบรรยากาศ สดชื่นมากครับ แบบเย็นชุ่มชื้นอะไรนะครับทุกคน ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับทุกคน นั่นแหละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปประมาณ 10 เมตร หรือว่า 100 เมตรนะครับ 100 เมตรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ ไปนะครับทุกคน นะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคน ไปเก็บผักเลยนะครับทุกคน ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ไปแล้วทุกคน เนี่ยทุกคน ถึงแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนตรงไหนนะครับทุกคน ดูนะครับ เมื่อเช้า เพราะว่าผักอยู่ไหนนะครับ นะทุกคน ก็ระหว่างทาง ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ บรรยากาศในบนดอยนะครับทุกคน ช่วงฤดูฝนนะครับ ทุกคน ถึงแล้วนะครับทุกคน สวน สวนครับทุกคน ดูนะครับทุกคน ผักเยอะมากนะครับทุกคน โอ้โห ผักเยอะมากนะครับ ทุกคน ดูครับ ถ้าใครอยากกินก็มาได้นะครับทุกคน ดูครับ นะทุกคน ดูครับ บรรยากาศวันนี้นะครับทุกคน โอ้โห ดีมากนะครับ วันนี้มาเก็บผักนะครับทุกคน ผักเยอะมากนะครับ ถ้าใครอยากกินก็บอกได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปให้นะครับ เนี่ยทุกคน แต่ละต้นเนี่ยทุกคนใหญ่มากนะครับ นะทุกคน ผักเยอะมากนะครับทุกคน ดู กินยังไงก็กินไม่หมดนะครับ ดูทุกคน ผักเยอะมากนะครับ โอ้โห แต่ละต้นน่ากินมากครับ กินยังไงนะครับทุกคน กินยังไงก็ไม่หมดนะครับ ดู ดูทุกคน ถ้าใครอยากกินก็บอกได้นะครับ นะทุกคน ก็ผักนะครับทุกคน เยอะมากนะทุกคน ก็ถ้าใครอยากกินก็บอกได้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้กินฟรีเลยนะครับ แต่ต้องมากินที่ไร่นะครับทุกคน ดู ทุกคน มาดูใกล้ ดู น่ากินมากนะครับ แต่ไม่เหมือนในเมืองนะครับ ในเมืองนั้นมีสารพิษนะครับทุกคน ก็บนดอยนี่แหละนะครับทุกคน ดู พริกก็มีนะครับทุกคน ดู ต้นพริกนะครับ แต่ยังเล็กอยู่นะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง นี่นะดู ใหญ่มากครับ โอ้ ดู นะครับทุกคน ที่สาขานะครับทุกคน ก็วันนี้มาไร่นะครับ มารีวิวไร่ก็แบบมาเก็บผักนะครับทุกคน ผักเยอะ เยอะมากนะครับ ที่สาขานะครับทุกคน วันจอดี ที่สาขานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง APICHAT CHANNEL ด้วยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
တၢ်လီၤဖးလံတဂ့ၤ မ့ၢ်တန့ၢ် ဒိကနၣ်က့ၤလဲၣ်သ့ ပှၤလၢယအဲၣ်ဒိးပှၤလၢယလိၣ်ဘၣ် မ့ၢ်နၤလီၤနီၤ.